ไอ้ชื่อ มาเราเล่นแบบจริงจัง
ไอ้โชว์เป็นไอ้โชว์กินกู
จริงจัง gaming นะครับ
ไอ้ใช่นี่ปั่นเชี่ยเอาก่อนเลย
เกมมันยังไม่เริ่มเลยสัตว์
ใจเย็นใจเย็นไอ้จะเยอะแล้ว objective อยู่นี่กันหมดเลยลุมกันเลย
สามคนนี้
สี่แล้วเนี่ยกูอีกคน
เอามึงจะพูดทำเหี้ยอะไรเหี้ย
เอออะไรเนี่ย
กูอาจจะปั่นก็ได้ใครจะไปรู้
เหี้ย
อ่ะ
Shut up
เออ
เออ shut up
อัพเฉย
ครับผม
อย่าทำอะไร อย่าทำเรา
อ๋อ
โอ้โห
ไอ้สู
เดม
โอ้พระเจ้า
ตึง
พระเจ้า
ตึง ตึงตึงตึง
เฮ้ยไปเมื่อกี้มึงยังเดินสวนกับกูอยู่เลยไม่ใช่เหรอวะ
ตึง ตึง
ไอ้เหี้ย
ตึงเอ้า
เมื่อกี้ลูกพี่ยังเดินสวนกับกูอยู่เลย
แล้วคือ
ตึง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 
แล้วตาที่กูไม่หลุดแต่กูตายคนแรกตลอดเลย
ตึง ตึง ไอ้ว่านมันเชื่อกูปะ
ไอ้เหี้ย
สาวตู่เป็น
ว่านหมดใครเนี่ยไอ้เหี้ยว่านหมดไอ้เหี้ย
ระดับไอ้ว่านอ่ะ
เหี้ย
ว่านหมดไอ้
มันไม่
จู่ๆ
เหลี่ยม
น่าฆ่าได้ 3 คนเพราะมันเพิ่งเล่น
เลย
ไอ้ยี่นี่แน่นอนไอ้สัตว์สาวตู่
ไอ้ว่านหมดไอ้เหลี่ยม พวกมึงเนี่ยไอ้เหี้ยไอ้
สาวตู่เป็น
โวยกูไอ้สัตว์
อย่ามาแล้วมึงบอกกูทำไมว่าไอ้ว่าน
พวกมึงสองคนไอ้
ไอ้ว่านเป็นไอ้เหี้ย
เอาอีกแก
ไอ้สาวตู่เป็นแม่เย็ดโอ้โห
เอ้ยไอ้ว่านเชื่อกูไงไอ้ว่านเชื่อกูโอ้ไอ้ว่านเชื่อกูไอ้เหี้ย
นี่ปวดเพราะหมั่นไส้แน่เลยกูอุตส่าห์บอกว่าไอ้โจเป็น
อ้าวไอ้ว่านไม่เป็น
ไอ้ว่านไอ้เหี้ยวันนะ
อ้าวไอ้ว่านเป็นเหรอ
เอาเหรอ
สามไอ้สัส
เฮ้ยหมดการไอ้เหี้ยไอ้ตาแรกว่ะ
ตา
เหี้ย
ไอ้สัตว์
เชี่ย
ไอ้เหี้ย เหลี่ยมไอ้สัตว์มึงทำกูโลกไอ้สัตว์เอ้ยเหลี่ยม
Play of the game อ้าวกูนึกว่าฝีมือระดับนี้มันต้องเป็นคนเล่น
impostor ตาแรก
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเหลี่ยมมึงมาโอ้
เฮ้ยเปิดมาเกมแรกก็โหดเลยว่ะ
นี่มัน ที่หนึ่งมันเนียนแล้วศพกูอยู่กลางถนนเลยพวกมึงไม่เจอ
เจ็ดเค
โอ้โห
กูกันได้ไง
ไม่เอาไกลหรอก
กูจะเจอกัน
ไม่ตอนแรกอะลูกพี่ยังเดินสวนทางอยู่เลยเหี้ยกูเราจะเข้าไปได้อยู่เลย
ไอ้โชว์ แล้วว่าเรา
What the fuck
ประสบการณ์ไม่เกี่ยวอ่ะการเล่นเกมเนี่ย
เออ
กูใช้คติของกูมากเกินไปแม่ง
ความเนียนล้วน
ตามกูโหมากูวืดด้วยเลยแต่
ไอ้ประสบการณ์อะไรทำให้เดียน
ไอ้ว่านเงียบแม่งไม่แปลกไงไอ้เหี้ย
เออแย่
เออไอ้ว่านมันเงียบได้ไง มันไม่ใช่เงียบได้เลยมันเงียบอยู่แล้ว ว่านมันกระซิบเล่นเนี่ย ไม่รู้ว่า เป็นเห็นอะไรแบบเนี้ย
เออเปิดไมค์เล่นนะครับกูไม่ได้เป็นนะ
กระซิบ
แม่ก็บอก
ไปมึงก็ไปเล่นนอกบ้านไปเล่นนอกบ้าน
กู ไปเล่นนอกบ้านไปเล่นนอกบ้าน
ไม่ได้เดี๋ยวว่าโดนข่มขืนขึ้นมาทำไง
เออ
ใช่ครับ
โดน รถตู้ลักพาตัวเด็ก โดนไปกระทำชำเรา เชีย
นี่เราทำอะไรกันอยู่ ASMR
ไม่ได้วะ ASMR อ๋อ เฉย
เปิดไฟสักหน่อยก็ได้นะ
กูควรจะบอกวิธีการ mute Discord มาให้ออมไหม เดี๋ยวก็ต้องถามกูเชื่อ
ไม่ออม
ไอคอมมาเดี๋ยวก็ถาม
เสียงคนอื่นยังไงอะ
เป็นเสียงคนอื่นยังไงอะ รู้สึกรำคาญเหลือเกิน
มิวคนอื่นทำไม
เอาออมกดปิดไมค์หรือว่าเอา
ปิดขาให้ออมเลยไหม
แม่งมีเครื่องวัดสัญญาณด้วยสีชมพูตาย
บอกแล้ว ที่กูบอกใช่ไหมที่มันจะมีแบบว่าบอกได้ว่าใครตายใครอยู่ได้
ใช่เหรอ
เออ
อ้าวไล่ไว้มึงพูดออกมามึงต้อง อ๋อ
กูหาที่ report ดี
ไอ้ที่กูกดให้เดี๋ยวกดให้
กลางออฟฟิศกลางออฟฟิศ
ไปอยู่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 
จริง
ไปอยู่ไปอยู่
อ๋อมันอาจจะรู้อยู่แล้วแต่ถามปั่น
ๆ
เออเหี้ยแม่งเหลี่ยมซ้อนเหลี่ยมไอ้สัส
เออเหี้ย
กูเดินไปดูก่อนเลย
ประชุมครับประชุมครับประชุมครับ ประชุมครับประชุมครับ
ไอโชว์มันมากดแต่มันเนียนเปล่าวะโอ้ไม่ใช่โชว์ดีกว่าไอ้เหี้ยปุ๊บ
โชว์ตายแล้ว
กูเดี๋ยวรีบวิ่งมาเลย
เห็นตัวเอ็กซ์นำหน้ากูไอโชว์ก่อนเลย
ตัวเอสเหมือนกันไง
บ้า
ว่านคุณว่านมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับพิมพ์ขวาบน
พิมพ์เป็นภาษาคาราโอเกะพิมพ์ภาษาคาราโอเกะได้ ตึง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 
ตึงมากเลย
ตึง
โคตร OP เลย
ตึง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 
แล้วเมื่อกี้ใครกดวะผมกด
ตึงตึงตึง
คีมิโนนะวะคีมิโนนะวะพ่อ
จับแม่ง
ชื่อของมึง เปโกะเป็นก็เหี้ยแล้ว
ตึงตึง
อันนี้คือไม่ใช่เหตุผล
ตึงตึง
ไม่ใช่กูหมั่นไส้กูหมั่นไส้โห
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยว่านเชื่อมึงพวกมึงจริงกันอะที่หายแล้ว
ตึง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 ไอ้ว่านเป็นเว้ยมึงเชื่อกูเมื่อกี้กดโหวตไอ้ว่านไปไอ้เหี้ย
เหี้ย ตายฟรีไอ้สัส
เอ้าไม่ได้เป็น
ไอ้เหี้ย
เชีย
กูจะเสร็จแล้วทุกคน
อีกตามมากูจะพามาดูฆาตกร อีกตามมา
เดี๋ยวไหนดูดิมึงอยู่ไหนฮะ
เฮ้ยทำไมผีคุยกันดังอย่างวะ
ก็คุยกันแค่กับผีไอ้สัส
อยู่กับไอ้สองคนนี่แหละ
หรือว่าเสียงผีมันเข้าเสียงผีเข้ามาในหัว
จ้องหน้าพวกมึงอยู่สองคนเนี่ย
เสียงผีเข้ามาในหัวกู
เสียงอะไรนะ
รู้ละคนไหนไม่ได้เป็นเนี่ย
ตึงตึงตึง ตึง
กูใครเป็นไอ้เหี้ยกูวิ่งแล้วไอ้สัส
ตึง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 
ไม่ผีมัน เหี้ยผีมันคนเงียบดิตายแล้วไอ้เหี้ย
ตามมึงไปนี่แหละโชว์ไปด้วยกันเราอะ
เฮ้ย
เออ
ตึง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 
อ้าวศึกแห่งชะตากรรมมาแล้ว
พี่เหลี่ยมกูแตก
กูเชื่อว่าออมกูเชื่อหมดใจ เพราะเมื่อกี้ไอ้ว่านเดินผ่านกู
อะไร
เมื่อกี้ว่านเดินผ่านกูกูเชื่อ
โทษออมเฉยอะไรเนี่ยโทษออมได้ไง
เพราะกูไม่เห็นออม
พูดออมได้ไง ให้เหตุผลหน่อยสิวะ
เกียร์วันฆ่า
คุยเลย
เนี่ยเหตุผลกู
ว่าไงนะหรือเปล่ามันติดกูดาวเปล่าไอ้ว่านติดกูดาวอยู่
เอ
ฆ่าเหลี่ยมอย่างเงี้ย
อ โอ้เป็นผีแล้วยังปั่นเลย ผีแล้วพูดมากไงอ้าว
อ้าวโหวตไอ้ไบเฉย
จบแล้วจบแล้ว
อะไรกันครับเนี่ย
จบแล้ว
แพ้เฉยแพ้
อ๋อ
แล้วไอ้เหี้ย
คุณจะไปทำสเก็ตตัวเองเยอะ
โหวตไอ้ไบเฉย
อ่า แย่จริงด้วย
อ๋อ แปลกนะ
น่ะ
เอ้ยออมเล่นเนียนอ่ะออมเล่นเนียนจัดเลยอะเออนั่นแหละ
เงียบอยู่ไม่ใช่หรอ เล่นยังไงเนี่ยฮะ
อย่างโหดเลยอ่ะ
เฮ้ยออมไม่ชนะอย่างบ่อยเลยว่ะ
เออโคตรโหดอ่ะ
ไอ้ว่านมันทำเหี้ยอะไรกูทำกู
อมชนะทุกรอบเลยปะเนี่ย
เอ้ยว่านฟังเพื่อนบ้างดิ
ตลอด
ช่วงเวลาเล่นมันต้องเงียบๆป่ะ
เออมันต้องเงียบๆต้องเงียบๆ
เออต้อง
แต่พวกผมเล่นปั่นกันเองอะ
โอ้แป๊บนึง